สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วล่ะค่ะ กับสาวจันจากช่องมาดามภูไทหัวใจมักม่วนค่ะ มื้อนี้สาวจันก็ได้ เสาวรสนะคะ พี่น้องจ๊ะกับมะเขือเขือเนาะ เสาวรสก็คือมะกะทกโลกบ้านสาวจันนี่แหละค่ะ มะเขือเขือก็คือมะเขือเทศนี่แหละจ้าพี่น้องจ๊ะ แล้วก็แจ่วหวานเนาะ สาวจันก็ก้อยแจ่วหวานแจ่วปลาแดกนี่แหละจ้ะ เสิร์ฟหอมเสิร์ฟหยังลงไปเนาะ มาจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวปากจวดจ้าดนำกัน นี่นะคะ หยดหยดน้ำปลาแดกลงเนาะ โอ้ล้นแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ล้นแล้วค่ะ หนาวหนาวก็ เนี่ยนะคะ แจ่วปลาแดกนะคะ เพื่อนๆจ๋า แจ่วหวาน อืม มีหอมบัวด้วยนะคะ หนาวๆไม่ได้กินส้มพี่น้อง อ่ะไหมคะ มาเด้อค่ะเด้อ เยิ้มๆเลยนะคะ เยิ้มๆเลยนะคะ โอ้ น้ำมันอ้อนะพี่น้อง น้ำกระทกลก กินแล้วในแบบแลนเข้าห้องน้ำหรือบ่จังเนาะพี่น้องเนาะ น้อยกัน อ่ะไหมคะ โอ้โหโหโหย้อย <laughs> น้ำปลาแดกย้อย น้ำลายพี่น้อง เยิ้มๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า เยิ้มเลยนะคะ ไปตอนพร้อมแล้วจับไปแดก ไปแดกซะจันมีตอนด้วยนะคะ โอ้ย คำเบอเริ่มพี่น้องจ๋า น้ำตอนปลาแดก แสบหอมได้พี่น้อง มันจะเปรี้ยวอมหวานเนาะสับปะรด มะเขืองามงามจ้ะ หนาวพี่น้องมาเนี่ย รับรองคืนนี้ไม่ได้นอนจ้ะ เที่ยวทั้งคืนเนาะ ไปแล้วค่ะ หมดแล้ว พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บาย